มาถึงเรื่องราวของประเด็นร้อนในเช้าของวันพฤหัสบดีที่ 1 เมษายน 2564 ในวันนี้ครับ วันนี้ก็ขอเริ่มต้นข่าวคราวที่ผมนำเสนอไปเมื่อวานนี้ ในฐานะที่เป็นบก.ข่าวนะครับรู้สึกดีใจครับดีใจที่สื่อให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ โดยเฉพาะไทยรัฐนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ผมบอกว่าไทยรัฐมีข่าวนี้รู้สึกว่าจะมีน้อยมากครับจะมีเพียงแค่ทางด้านเมเนเจอร์ออนไลน์และก็มติชนกับหนังสือพิมพ์ Daily News ครับมาวันนี้ปรากฏว่าไทยรัฐนะครับได้นำเสนอนะครับเป็นข่าวต่อเนื่องเลยครับเรื่องราวของหนูน้อยนะครับหนูน้อยที่หลังเลิกเรียนเดินทางกลับบ้านคุณแม่มารอรับอยู่หน้าโรงเรียนในช่วงที่กำลังยืนรออยู่นั้นครับจู่ๆปรากฏว่า บั้งไฟนะฮะบั้งไฟหรือว่าพลุนะครับที่จุดในงานศพ ตกใส่ศีรษะครับ และก็อาการสาหัสตอนนี้ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลครับ ซึ่งก็นำมาถึงความเศร้าโศกเสียใจให้แก่พ่อแม่เป็นอย่างมากตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ICU นะครับยังไม่ออกมาจากห้อง ICU เลยนะครับ และก็ไทยรัฐก็นำเสนอข่าวนี้อย่างต่อเนื่องครับนี่ต้องขอชื่นชมนะครับและก็ผมตรวจสอบดูแล้วดูเหมือนว่าทางด้าน Manager ออนไลน์เองก็ยังคงติดตามสถานการณ์อยู่นะครับเราไปดูนะฮะจากทางด้านไทยรัฐมีภาพประกอบข่าวและก็มีการนำเสนออย่างต่อเนื่องนะฮะในฐานะที่ตัวเองเป็นบก.ข่าวเลือกข่าวเองนะครับก็รู้สึกดีใจที่ทางด้านบก.ข่าวทุกสำนักครับให้ความสำคัญต่อข่าวนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนบาดเจ็บเพียงแค่คนเดียวแต่มันเป็นการสะท้อนถึงความรุนแรงในพื้นที่นะครับจากประเพณีที่เรียกว่ามีความละหลวมในการปฏิบัติงานครับ ท่านนายอำเภอปักธงชัยเยี่ยมเด็กป.3 ที่ถูกพลุงานศพตกใส่ศีรษะจนนอนโคม่าครับนะฮะ โดยเมื่อวานนี้ครับนายบัลลังก์ไวยสิรินะครับ นายบัลลังก์ไวยทัศสิรินายอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาครับพร้อมด้วยพันตำรวจเอกชนัทกวีขาวฉลาดผู้กำกับของสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยได้เดินทางไปที่บ้านพักของน้องมิ้ว คนที่ประสบเหตุนะครับเพื่อให้กำลังใจแก่พ่อแม่และก็ญาติพี่น้องของน้องมิ้วครับพร้อมทั้งมอบเงินและก็ถุงยางชีพของเหล่ากาชาดครับเพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจด้วยโดยทางท่านนายอำเภอก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ทางผู้จุดพลุไม่ได้ขออนุญาตจากทางเจ้าที่กรมการปกครองครับหรือว่าทางอำเภอปักธงชัยแต่ประการใดครับ ดังนั้นจึงอยากฝากเตือนพี่น้องป้องปายหากมีงานอะไรและก็มีความจำเป็นต้องจุดพลุตะไลให้ดำเนินการขออนุญาตกับทางอำเภอหรือว่ากรมการปกครองล่วงหน้า15 วันครับและต้องแจ้งสถานที่จุดพลุตะไลให้ชัดเจนขนาดของพลุตะไลและก็จำนวนที่จะจุดด้วยเพราะว่า งานนี้ครับอยู่ใกล้โรงเรียนมากครับห่างไม่ถึง500 เมตรครับ ท่านนายอำเภอบอกว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดอุบัติเหตุกับน้องมิ้วในครั้งนี้ผู้จุดครับไม่ได้ขออนุญาตครับจึงต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับดำเนินการตามกฎหมายต่อไปทางนี้นายบัลลังก์ฝากกับทางด้านนางสาวพัชรีซึ่งก็เป็นคุณแม่ของน้องมิ้วว่า ตอนเข้าเยี่ยมน้องครับช่วยกุมมือน้องและบอกน้องมิ้วให้สู้ๆเป็นกำลังใจให้หายป่วยเร็วๆโดยญาติพี่น้องได้รอวันนะครับน้องมิ้วหายป่วยกลับบ้านมาด้วยความเป็นห่วงครับรวมถึงหากว่านะครับครอบครัวของน้องมิ้วได้รับความเดือดร้อนในเรื่องใดๆขอให้แจ้งบอกท่านนายอำเภอเลยนะครับพร้อมที่จะให้การช่วยเหลือทันทีครับ ในขณะที่ทางด้าน พันตำรวจเอกชนัท กวีขาวฉลาดนะครับกวีขาวฉลาด ซึ่งก็ท่านเป็นผู้กำกับของปักธงชัยนะครับสผอ.ปักธงชัยก็บอกว่าทางด้านคดีได้แจ้งข้อหากับผู้ที่จุดพลุตะไลก็คือ นายนนทกรและก็นายจำลองครับ ในข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัสครับ ขณะเดียวกันทางด้านนางสาวพัชรีครับแม่ของน้องมิ้วครับซึ่งอยู่ในการเศร้าโศกนะครับ มีน้ำตาคลออยู่ตลอดเวลาได้กล่าวเพียงสั้นๆว่าฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนอื่นๆนะครับอย่าได้ทำการจุดพลุตะไลแบบนี้อีกเพราะว่าทำให้เกิดอันตรายทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนเหมือนกับครอบครัวของตนเองครับ ครับนี่เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันครับเมื่อวานนี้นะครับ ในขณะเดียวกันจากท่านนายอำเภอนะครับ อำเภอปักธงชัยเมื่อสักครู่ครับเราไปที่ทางด้านท่านผู้ว่าทีนี้ครับท่านผู้ว่าจะว่าอย่างไรครับ ท่านผู้ว่าจังหวัดนครราชสีมานะครับ โดยทางด้านนายวิเชียรจันทรนูไทยครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวถึงกรณีของการจุดพลุจุดตะไลจนเป็นเหตุทำให้น้องมิ้วครับอยู่ที่อำเภอปักธงชัยได้รับบาดเจ็บนั้นครับ ท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจคุณพรมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะ คือปกติแล้วการจุดพลุการจุดตะไลจะต้องขออนุญาตจากทางส่วนราชการแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะประเพณีงานศพเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านจึงมีการจุดพลุตะไลตามความเชื่อ โดยส่วนตัวของผมเองก็ไม่อยากให้มีการจุดพลุจุดตะไลในงานพิธีต่างๆเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ความเจริญของบ้านเมืองมีมากขึ้นและก็ส่งผลกระทบต่อบ้านเรือนและก็ต่อพี่น้องประชาชนด้วยและก็เหตุการณ์ครั้งนี้ก็เป็นบทเรียนราคาแพง ทางนี้การจุดพลุจุดตะไล ไม่มีประโยชน์ และก็ยังเป็นอันตรายและก็ยังเป็นการสิ้นเปลืองด้วย อยากจะให้พี่น้องของเรานี่ครับ ช่วยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการปฏิบัติตามความเชื่อจะดีกว่าและก็ที่ผ่านมาได้มีการกำชับโดยตลอดเรื่องของการจุดพลุจุดตะไลให้ทุกอำเภอนี่สอดส่องดูแลแต่ว่าจากเหตุการณ์ครั้งนี้จะต้องกำชับเข้มงวดมากขึ้นพร้อมทั้งจะไปศึกษาดูข้อกฎหมาย ถ้าห้ามหรือว่าให้ยกเลิกการจุดพลุจุดตะไล ถ้าเผื่อสามารถทำได้จะห้ามทันทีเนื่องจากว่าอันตรายมากทั้งไฟไหม้บ้านเรือนทุ่งนารวมทั้งอันตรายต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็คือทางด้าน นางณัฐินีพรจันทรโนไทยนะครับ หลังจากที่ท่านนายกเหล่ากาชาดไปเยี่ยมน้องมิ้วที่โรงพยาบาลแล้วก็ คุยกับ ท่านให้ข้อมูลแก่ผู้สื่อข่าวบอกว่าหลังจากทราบข่าวที่เกิดขึ้นก็รู้สึกเสียใจ ในฐานะของนายกเหล่ากาชาดในฐานะของความเป็นแม่นี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วเราเองก็เดินทางไปเยี่ยมพ่อแม่ไปให้กำลังใจและก็ปลอบใจ ให้แม่และก็พ่อนี่เข้มแข็งโดยเฉพาะน้องมิ้วนี่เป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัวด้วย ตัวท่านผู้ว่าเองก็ได้ฝากให้มาเยี่ยมด้วยส่วนเรื่องของอาการคงต้องถามจากทางด้านแพทย์ผู้รักษา ก็ไม่ทราบว่าอาการน้องจะดีขึ้นเมื่อไหร่หรือว่าจะทรงตัวหรือว่าจะเป็นอย่างไรก็ได้แต่ภาวนาให้น้องมิ้วหายป่วยโดยเร็วหายวันหายคืนดีขึ้นโดยเร็ว ส่วนเรื่องของการจุดพลุตะไลนั้นก็ควรจะต้องมีการเข้มงวดหรือ ไม่จำเป็นก็อาจจะลดหรือว่ายกเลิกไปเลยก็น่าจะดีเพราะว่าเป็นอันตรายนะครับ นี่ทางด้านนายกเหล่ากาชาดก็ให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับ พอเป็นอย่างนี้ทางด้านนักข่าวเองก็เลยไป สอบถามทีนี้ครับสอบถามกับทางด้านคณะแพทย์ทีนี้ครับอันนี้คือท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับซึ่งไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล ในขณะเดียวกันก็ไปเยี่ยมน้องมิ้วด้วยนะครับที่ห้อง ICU นะครับ แล้วก็ไป ทางด้านนักข่าวเองก็ไปสอบถามนายแพทย์บวรเกียรติมงคลนะฮะ ท่านก็เป็นผู้ช่วย น่าจะเป็นรองเนาะรองผู้อำนวยการตำแหน่งผู้ช่วยผมไม่แน่ใจว่าที่อุบลเรานี้โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มีผู้อำนวยการและก็รองผู้อำนวยการแต่ว่านักข่าวใช้คำว่าผู้ช่วยผู้อำนวยการนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับ ดูแลอุบัติเหตุฉุกเฉินก็เปิดเผยบอกว่าขณะนี้น้องมิ้วนี่สมองได้รับความกระทบกระเทือนมากเลยและก็ก้านสมองไม่ทำงานเลย อาการค่อนข้างหนัก อยู่ในขั้นโคม่า อาการขณะนี้นี่อยู่ได้ด้วยยาและก็เครื่องช่วยหายใจ แนวโน้มนี่ ภาษาบ้านเฮา ภาษาอีสานบ้านเฮา เบิ่งอาการเลยอยากไปทางบ้านเพิ่นเด้ บ่หันหน้ามาทางบ้านเฮาว่าซั่นนี่ถ้าเผื่อคุยกับคนอีสานบ้านเรานะครับสอบถามเป็นได้อาการน้องมิวเป็นไดโอ้ยเบิ่งแล้วคุณพร อาการ เพิ่นหันหน้าไปทางบ้านเพิ่นทางบ้านเพิ่นทางบ้านอื่นบ่หันหน้ามาทางบ้านเฮาว่าซั่นนี่แนวโน้มค่อนข้างหนักครับอาการยังไม่คงที่และก็ไม่ทรงตัวครับโดยแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดเรียกว่านาทีต่อนาทีครับคณะแพทย์เรารักษาเต็มที่ตั้งแต่วันแรกแล้วทั้งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทั้งผ่าตัดเพราะว่าอาการบาดเจ็บถือว่ารุนแรงมาก ก็อยากจะฝากนะครับถึงผู้ที่จุดพลุ ตะไลนี่ครับ ต้องถือว่าพลุตะไลนี้เป็นวัตถุอันตรายอยู่แล้วครับฉะนั้นต้องควบคุมให้ดีครับอันนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น นะฮะ ท่านคุณหมอก็ว่าอย่างนี้ครับ ส่วนท่านคุณแม่นะครับ บางฉบับก็ใช้คำว่านางสาวพัชรีบางฉบับก็เรียกว่านางพัชรีนะครับ ช่วงจะโปะนะครับอายุ33ปีคุณแม่ของน้องมิ้วก็บอกว่าลูกสาวนี่เป็นหัวแก้วหัวแหวนคนเดียวของครอบครัวต้องขอขอบคุณท่านนายกเหล่ากาชาดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เข้ามาช่วยเหลือดูแลนะครับแล้วก็รู้สึกเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้อย่างไรก็ตามพ่อแม่ก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็ขอฝากให้เป็นอุทาหรณ์อย่าได้เกิดขึ้นกับลูกหลานคนไหนอีกเลยครับ อย่าให้เคสของน้องมิ้วนะครับเป็นเคสสุดท้ายก็แล้วกัน สำหรับเรื่องนี้ไม่น่าเอามาใช้เพราะว่าเป็นอันตรายทางพ่อแม่ เจ็บปวดมากทีเดียว นะครับผม แล้วก็เข้าไปดูแล้วก็ยัง ทรงอยู่ได้เพราะว่าเครื่องช่วยหายใจ ครอบครัวเราเองก็อยากได้กำลังใจและก็อยากให้น้องมิ้วเนี่ยหายป่วยโดยเร็วแพทย์ก็บอกว่าอาการของน้องนี่ให้ทำใจนะเพราะว่าอาการหนักครับ นี่คือทางด้าน ที่โรงพยาบาลมหาราชครับ เราไปต่ออีกทีนี้ครับเรื่องนี้ไทยรัฐให้ความสำคัญอย่างมากเลยนะครับผมนะฮะ เราไปดูวินาทีทีนี้ครับวินาทีที่เกิดเหตุทีนี้ครับ นะฮะวินาทีที่เกิดเหตุครับจากทางด้านไทยรัฐเช่นเดียวกัน ก็คือหลังเลิกเรียนนะครับน้องมิ้วก็เดินออกจากโรงเรียน ไปหน้าโรงเรียนตามปกตินะครับ แล้วก็คุณแม่ก็จะมารับก็คือมารอคุณแม่ก็เดินไปกับเพื่อนครับ แล้วจู่ๆครับปรากฏว่าตะไลนี่ครับ หรือว่าพลุตะไลที่จุดในงานศพที่ห่างจากโรงเรียนนี่ใกล้นิดเดียวนี่ครับหล่นลงมา ถูกศีรษะของน้องมิ้วครับซึ่งเป็นนักเรียนชั้นป.3 นะครับแล้วก็มีเศษกระเด็นนี้ไปโดนเพื่อนอีก2คนด้วยกันแต่ก็เพียงแค่เสียหายเล็กน้อยครับ นะฮะ โดยทางด้าน โรงเรียนเองเขามีกล้องวงจรปิดครับก็เลยจับภาพนี้ได้ครับนะฮะเป็นเหตุการณ์ที่บั้งไฟ ที่ใช้จุดในงานศพนะครับพุ่งตกลงมาใส่ศีรษะเด็กโอ้โทษทีนะครับผมจริงๆแล้วถ้าเผื่ออายุต่ำกว่า15ปีนี้โดยจรรยาบรรณของวิชาชีพจะ ไม่สามารถที่จะระบุชื่อ ของน้องเขาได้ฮะ เขาก็ เอาเป็นว่าคือพอดีไทยรัฐลงชื่อเต็มนามสกุลเต็มเลยนะครับ แล้วก็บอกว่าเอาเป็นน้องมิ้วก็แล้วกันครับน้องมิ้วก็แล้วกันอายุเพียงแค่10ปีครับเป็นนักเรียนชั้นป.3 โรงเรียนอาจวิทยาคารนะครับจังหวัดนครราชสีมาในขณะที่น้องมิ้วแล้วก็เพื่อนรวม3คนกำลังเดินออกจากโรงเรียนจะกลับบ้านหลังเลิกเรียนนะครับ และก็ทำให้น้องมิ้วได้รับบาดเจ็บสาหัสถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเนื่องจากว่าอาการโคม่าไม่รู้สึกตัวครับ ขณะที่ตำรวจทางด้านตำรวจของสถานีตำรวจภูธรปักธงชัยนะครับได้ดำเนินคดีกับผู้ชาย2คนที่เป็นคนที่จุดบั้งไฟ เขาเรียกว่าเป็นบั้งไฟน้อยหรือว่าตะไลนี่ครับในงานศพ ข้อหากระทำการโดยประมาทครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายนะครับและก็เป็นการจุดโดยที่ไม่มีการขออนุญาตจากทางด้านอำเภอด้วยครับนะฮะ และก็ล่าสุดนี้ครับได้มีการเปิดภาพของกล้องวงจรปิดนะครับที่อยู่ภายในโรงเรียนที่เกิดเหตุครับเป็นช่วงที่บั้งไฟน้อยนะครับหรือว่าตะไลนี่ครับ พุ่งตกจากท้องฟ้าครับหล่นใส่หัวของน้องมิ้วครับ โดยในภาพจะเห็นว่าช่วงเวลานั้นน้องมิ้วกำลังเดินออกมาพร้อมเพื่อนรวม3คนหลัง โรงเรียนเลิกครับเพื่อจะกลับบ้าน ขณะที่กำลังเดินทางไปถึงประตูโรงเรียนครับจู่ๆครับ suddenly ครับ ก็มีตะไลครับ ซึ่งทำจากท่อ PVC นี่ครับผม พุ่งตกลงมาจากท้องฟ้าครับ ใส่ศีรษะน้องมิ้วอย่างจังครับ จนเพื่อนที่เดินอยู่ด้วยครับวิ่งแตกกระเจิงครับ และน้องมิ้วเองก็หมดสติอยู่ตรงนั้นเลยครับผม แล้วศีรษะนะครับ ได้รับอันตรายครับ ตอนนี้ก้านสมองไม่ทำงาน คุณแม่เองก็บอกว่าน้องมิ้วนี่เป็นลูกสาวคนเดียว ตนเองก็ยังทำใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามทางผู้ที่จุดบั้งไฟทั้งสองคนรวมไปถึงญาติพี่น้องของคนจุดบั้งไฟก็ได้เข้ามาพูดคุยขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วพร้อมกับยอมรับผิดและก็ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทุกอย่างครับ คุณแม่เองก็บอกว่าอยากจะฝากไปถึงผู้ที่จุดพลุบั้งไฟตะไลในงานศพครับ ขอให้ยกเลิกจุดเสีย ตนเองก็ไม่อยากเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคนอื่นด้วย ขอให้เคสของน้องมิ้วนี่เป็นเคสสุดท้ายก็แล้วกันในพื้นที่อำเภอปักธงชัยครับ ซึ่งทางด้านท่านนายอำเภอเองก็บอกว่าเป็นการจุดโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตจากทาง ฝ่ายปกครองครับ จริงๆแล้วต้องขออนุญาตล่วงหน้าอย่างน้อยคือ15วัน ต้องระบุว่าจะจุดขนาดไหนจำนวนเท่าไหร่ช่วงเวลาใดนะครับผม อันนี้จุดอยู่ใกล้โรงเรียนมากครับนะฮะที่เราเสนอไปเมื่อวานนี้ครับ ก็ขอแสดงความเสียใจ กับ ครอบครัวของน้องมิ้วด้วย โดยเฉพาะคุณแม่นะครับน้ำตาคลอตลอดเวลาครับผม เป็นลูกสาวคนเดียวด้วยเป็นลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนครับ ถ้าเผื่อเกิดขึ้นกับลูกหลานเรานี่เราก็คงจะต้องเสียใจเป็นอย่างมากทีเดียว นี่ก็เป็นเรื่องของประเพณีนะครับ ปัญหาหลายอย่างครับจากการจุดบั้งไฟจุดตะไลบางทีก็หล่นใส่หลังคาบ้านไฟไหม้บ้านหล่นลงทุ่งนานะครับก็เผา ที่นาครับเกิดควันพิษ PM 2.5 ครับนะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่นำมาฝากกันครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการนะครับถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราต้องการที่จะหาอู่คู่ใจ ตรงไปนะครับอุบลสวิต1997ถนนคลังอาวุธครับ เขามีเครื่องมือครบครันทันสมัยนะครับเทียบเท่ากับศูนย์บริการของค่ายรถยนต์แต่ว่าราคาซ่อมแซมย่อมเยาวกว่าถึง 30% และก็ขณะเดียวกันเขาก็มีการรับอัปเกรดรถของคุณเป็นการเพิ่มสมรรถนะและก็ความปลอดภัยแก่รถของคุณด้วยอะไหล่และก็ชิ้นส่วนระดับโลกที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ครับและก็พร้อมทั้งการรับติดตั้งระบบแก๊สอย่างครบวงจรนะครับทั้ง LPG และก็ CNG ล่าสุดนี้ทางด้านเสี่ยแจ้ครับคุณไพบูลย์คำศรีนะครับ ทางด้าน อุบลสวิตประกาศครับขอเป็นตรอ.ครับสถานตรวจสภาพรถเอกชนอุบลเซอร์วิส1997ครับ โดยเปิดบริการแบบ one stop service นะ มาที่เดียวครบจบทุกขั้นตอนครับ one stop service อย่างแท้จริง และก็เปิดบริการทุกวันนะฮะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 17 นาฬิกา ตั้งแต่บริการตรวจสภาพรถยนต์รถจักรยานยนต์รับทำพรบต่อทะเบียน ตรวจสภาพขอใบรับรองติดตั้งแก๊ส LPG CNG รับทำประกันภัยชั้น 1 ชั้น 2 ชั้น 3 และก็ที่เป็นไฮไลท์ครับ รับฝากต่อทะเบียนด้วยครับนี่ รถมาเอกสารมาคนมาเงินมาที่เหลืออุบลสวิตจัดการให้ครับ พอบริหารจัดการเรียบร้อยโทรแจ้งเอาคุณนพรมารับเอกสารคืนได้แล้วนะครับ พร้อมรถเดี๋ยว มารับได้เลยนะครับนี่ชีวิตนี้มันดีๆครับมันง่ายจริงๆนะครับถ้าเผื่อไปที่อุบลเซอร์วิส1997นะครับโทรสอบถามครับ 062-201-5510 ครับ 062-201-5515 ครับไปได้เลยครับ จากรถครับไปสู่คนทีนี้ครับ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าโควิดนะฮะจะมีวัคซีนแล้วนะครับ แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับเพราะว่า ตอนนี้ทางด้านประเทศฝรั่งเศสนะฮะ มีการประกาศล็อกดาวน์เป็นรอบที่3ทั้งประเทศแล้วนะครับ อย่าเพิ่งวางใจนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงพื้นที่สีแดง หรือว่าตัวเรามีความสงสัยว่าตัวเราหรือว่าญาติเราจะติดเชื้อโควิด -19 หรือไม่นะครับ ไปที่นี่ฮะ โรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเราครับเป็นโรงพยาบาลเอกชนแห่งแรกแห่งเดียวของอีสานใต้นะครับที่ สามารถตรวจหาเชื้อโควิด -19 ได้และก็ผ่านการรับรองของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ ซึ่งเขาจะมีการตรวจด้วยกัน2วิธีนะครับ1คือแบบ Rapid Test เป็นการตรวจหาภูมิต้านทานของร่างกายรู้ผลภายในเวลา1ชั่วโมงโดยการใช้เยื่อบุโพรงจมูกและก็จากเลือดครับ และก็2คือตรวจแบบ RT-PCR ครับเป็นการตรวจหาเชื้อโควิด -19 โดยตรงจากเยื่อบุโพรงจมูกและก็คอรู้ผลภายในเวลา3ชั่วโมงครับ ถ้าเผื่อตรวจแบบแพ็คคู่เลยครับ เพียงแค่ 5,800 บาทครับ ราคานี้รวมค่าแพทย์และก็ค่าบริการของโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเผื่อท่านสนใจสอบถามรายละเอียดครับกับโรงพยาบาลราชเวชอุบลราชธานีเรา 045-280-040 045-280-055 ครับ ราชเวชอุบลราชธานีครับ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องราวของสายตานะครับสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงมองใกล้มองไกลไม่ชัดก็แวะเวียนไปที่อุบลการแว่น ไปตรวจวัดสายตาประกอบแว่นด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยให้รู้ว่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เอียงเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่ช่างก็จะไปเลือกเลนส์ที่เหมาะสมกับสายตาของเราตัวเราก็ไปเลือกกรอบแว่นตาที่เหมาะสมกับรูปหน้าเราเป็นคนหน้ากลมหน้าเหลี่ยมหน้ารีสวมใส่กรอบแว่นตาอย่างไรจะดูดีเป็นการเสริมบุคลิกภาพสามารถที่จะเลือกได้ที่อุบลการแว่นสวมใส่ก็สบายตาจ่ายเงินด้วยความสบายใจอยู่ตรงข้ามกับเทศบาลเก่าถนนเขื่อนธานีนะครับ และผมเองก็เป็นลูกค้าของอุบลการแว่นมายาวนานนะกว่า 40 ปีแล้วนะครับตั้งแต่นู้นตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ชั้นมศ.4 โรงเรียนเบญจมมหาราชจนถึงปัจจุบันนี้ครับด้วยความเชื่อมั่นนะฮะจากรุ่นคุณพ่อสู่รุ่นคุณลูกครับนะฮะก็มั่นใจครับโดยเฉพาะกรอบแว่นตานี้เขามีให้เลือกเยอะมากรวมทั้งชนิดของเลนด้วยเลนกระจกเลน multi-close เลน progressive ครับเลือกได้ครับ